สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DIY by ครูต่ายนะคะ วันนี้ครูต่ายจะมาชวนทำพวงกุญแจค่ะ เพื่อเป็นของชำร่วยในโอกาสต่างๆได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูต่ายด้วยนะคะ วันนี้อุปกรณ์ก็มีไม่มากนะคะ ก็จะเป็นเชือกค่ะ ยาว 50 เซนนะคะ 3 เส้นหรือ 4 เส้นก็ได้ตามต้องการค่ะของครูต่ายเนี่ยจะใช้ไหมพรมเส้นใหญ่นะคะ เพราะว่ามันมีสีสันดีค่ะ แล้วก็เป็นห่วง ห่วงจะใช้แบบนี้ก็ได้ หรือว่าแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการง่ายมากเลยค่ะ ส่วนตัวกระดานที่เป็นคลิปอันนี้เนี่ยค่ะ เนื่องจากครูต่ายสอนก็เลยต้องใช้คลิปแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะได้เห็นชัดๆ แต่ถ้าเพื่อนๆทำเองอาจจะใช้วิธีห้อยกับอะไรก็ได้นะคะอันนี้เนี่ยเรา คือครูต่ายจะต้องใช้คลิปเพื่อที่มันจะได้ไม่ดิ้นไปดิ้นมานะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะต้องร้อยเชือกเข้าไปในห่วงกุญแจค่ะ เดี๋ยวการที่เชือกทุกเส้นเนี่ย50 เซนเราจะต้องพับครึ่งหมดเลยนะคะ พับครึ่งเสร็จแล้วอย่างนี้นะคะ ปลายให้เท่ากัน เสร็จแล้วเราจะเอาห่วงเนี่ยค่ะจิ้มลงไปในฐาน หรือห่วงกุญแจของเรานะคะ จิ้มลงไปในฐานแบบนี้ แล้วเราก็สอดปลายทั้งสองเข้าไป มันก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ มันจะต้องมีขีดแบบนี้ข้างหน้านะคะ นี่ครูต่ายก็จะไล่โทนนะคะ เนี่ยค่ะ เราต้องจิ้มลงไป จิ้มลงไป แล้วก็สอดปลายลงไปในห่วงที่เราจิ้มลงไป แบบนี้นะคะ ดึง แต่จะเล่นแค่3สีนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลา เพื่อนๆสามารถใช้4สีหรือ5สีหรือกี่สีหรือกี่เส้นก็ได้นะคะ ตามใจชอบได้เลยค่ะ เราจะใช้วิธีผูกแบบ Macrame นะคะ ใช้แค่ลายเดียวเท่านั้นเองค่ะ เสร็จแล้วเราก็ยึดมันเอาไว้นะคะ ทีนี้ เราก็จะมี6เส้นเรียงกันแบบนี้นะคะ ปักเส้นเรียงกันแบบนี้ เส้นซ้ายสุด เราจะเรียกว่าเส้นแกนสำหรับลายนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้เข้าใจง่ายๆ ซ้ายสุดจะเป็นเส้นแกนซ้ายสุดแต่เราจะจับด้วยมือขวา ส่วนเส้นที่อยู่ในมือซ้าย ครูต่ายจะเรียกมันว่าเส้นพันนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นตัวพันตัวแกนเนี่ยมันจะอยู่เฉยๆนะคะ เราก็หยิบเส้นพันขึ้นมา ก็คือเส้นถัดไปอะค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าวางเป็นระเบียบเนี่ย อันนี้มันก็จะอยู่ซ้าย อันนี้ก็จะอยู่ขวา ทีนี้มันจะไขว้กัน ก็คือ มือขวาหยิบเส้นซ้ายสุด มือซ้ายเนี่ยนะคะ หยิบเส้นขวาแบบนี้นะคะ แล้วตอนนี้ก็กลับมาอยู่ในตำแหน่งนั้นนะคะ อันนี้ขวา อันนี้ซ้ายนะคะ ก็มาพันค่ะ ก็คือพอเราหยิบเส้นแรกปุ๊บ มือซ้ายเราก็ไปหยิบเส้นถัดไป แล้วก็เอามาวางบนเส้นแกน แล้วก็เอาปลายลอดมาแบบนี้ แล้วก็ลูดขึ้นไปมันก็จะเป็นปม เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นปม ทีนี้ครูต่ายจะร้อยเป็นเฉียงๆแบบนี้นะคะ เส้นขวาเนี่ยเส้นขวาที่เราจับด้วยมือขวาเนี่ย ซึ่งเป็นเส้นแกนเนี่ยเราจับนิ่งๆเลยนะคะ เมื่อกี้เราผูกไป1ครั้งแล้วนะคะ แต่ละเส้นเราจะผูก2ครั้งค่ะ เราจะใช้เส้นพันผูก2ครั้งนะคะ เราก็จะวางพาดขึ้นไปข้างบนเส้นแกน แล้วก็สอดปลาย แบบนี้ แล้วก็ลูดขึ้นไปให้ปมติดกัน อันนี้เส้นที่1นะคะ เส้นที่2ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เส้นที่2ก็วางลงไปบนเส้นแกน แล้วก็สอดปลาย แล้วก็ผูก เราก็จะทำซ้ำกับเส้นเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือครูต่ายจับเฉียงให้มาแบบนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ พาดขึ้นไป แล้วก็สอดปลายมา สอดปลายเข้ามาในห่วงนี้นะคะ แล้วก็ลูดขึ้นไปติด เสร็จแล้ว2เส้น เส้นถัดไปทำเหมือนกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทำอย่างเงี้ยซ้ำไปเรื่อยๆเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เส้นนี้วางเสร็จ ให้ดูชัดๆใกล้ๆอีกนิดนึงนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ลูดขึ้นไปติดกับปมเดิม ครั้งที่1แล้วก็ครั้งที่2เห็นไหมคะว่าเส้นแกนจะอยู่นิ่งๆเลย เนี่ยค่ะ ต่อไปก็เส้นถัดมา วิธีผูกเหมือนเดิมเลยค่ะ เส้นนี้นะคะก็ไปวางพาดแล้วก็เอาปลายสอด แล้วก็ลูดมา ทำอีกครั้งหนึ่ง ปลายสอด อย่างนี้ แล้วก็ลูดมาชิด เส้นสุดท้าย ปลายสอด วางพาดก่อนนะคะ วางพาดบนเส้นแกนก่อน วางเส้นแกนให้มันได้ระดับตามที่เราต้องการกัน วางพาดแบบนี้นะคะ แล้วก็สอด อันนี้เราก็กะว่าตรงนี้ให้มันตึงๆนะคะ ให้มันอยู่ในตำแหน่ง มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ครั้งที่สอง อันนี้ก็คือเราเสร็จหนึ่งแถวแล้วนะคะ อันนี้คือเสร็จหนึ่งแถวแล้ว ต่อมาเส้นซ้ายสุด ก็จะเปลี่ยนมาเป็นเส้นแกน เดี๋ยวเราก็จะผูกปมแบบนี้ค่ะ ไล่ไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ต่อมานี่เป็นเส้นแกนนะคะ เขียวแก่เป็นเส้นแกน เขียวอ่อนเป็นเส้นพัน เหมือนเดิมค่ะ หยิบ ขึ้นมา แล้วก็วางพาด เนี่ยค่ะ หยิบขึ้นมานะคะ เดี๋ยวปัดอันนี้ออกไปก่อนนะคะ หยิบขึ้นมา วางพาดในนี้เราอยู่เฉยๆนะคะ หยิบขึ้นมา เนี่ยค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ วางพาด แล้วก็สอด อันนี้คือทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ทำจริงๆเนี่ยก็มันก็จะสะดวกกว่านี้ค่ะ เพราะว่าเราจะวางมือแบบไหนก็ได้ เสร็จแล้วก็ลูดขึ้นไปให้ติดกับปมข้างบน ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง เนี่ยค่ะ แล้วก็มันก็จะไล่เฉียงไป ตามแถวแรกนะคะ วาง สอด ครั้งที่หนึ่ง วางพาด แบบนี้ แล้วก็สอด เฉียงไป เนี่ยนะคะ แล้วก็หยิบเส้นถักถัดมา วางพาด แล้วก็สอด ครั้งที่หนึ่ง ก็วางพาด สอด ครั้งที่สอง เนี่ยค่ะ ปมจะต้องไปชิดกันแบบนี้ มันจะต้องหุ้มเส้นแกนคือสีเขียวอันนี้ให้มิด ถัดไปนะคะ วางพาด เสร็จแล้วเราก็สอดเข้าไปตรงกลาง เส้นแกนก็อยู่เฉยๆเอาใหม่นะคะอันนี้มันจะพันไปพันมา นี้เราก็วางแบบนี้ นะคะแล้วเราก็สอดเข้าไปตรงกลาง ในวงตรงกลาง ก็ลูดขึ้นมา เนี่ยค่ะ แล้วก็วางพาด เส้นแกนแล้วก็สอดลงไปรูตรงกลางช่องว่างตรงกลาง แล้วก็ลูด ใหม่นะคะ ขออีกครั้งหนึ่ง อันนี้มันจะต้องมาอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะหลังจากที่เราผูกไปครั้งแรกแล้วแล้วเราก็มาวางพาดแบบนี้ วางพาดเส้นแกนแล้วก็ตลบปลายเข้าไปรูตรงกลาง แล้วก็ลูดขึ้น ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เนี่ยอันนี้เราต้อง อย่างนี้ ก็ลูดขึ้น นี่เราก็เส้นสุดท้ายแล้วเราก็ดูริมมันนิดนึงค่ะ ครั้งแรกแล้วนะคะครั้งที่สองก็พาดขึ้นไป ก็ลูดขึ้น เนี่ยค่ะ อันเนี้ย เราได้2แล้วนะคะ2แถวแล้วนะคะทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆเลย แล้วเดี๋ยวมันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยค่ะอันนี้ปมเขาไล่มาเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยค่ะแบบนี้แบบนี้ แค่นี้เองค่ะไล่มาเรื่อยๆจนได้ความยาวตามที่เราต้องการถ้า50เซนเนี่ยค่ะมันจะได้ขนาดนี้อันนี้จะเป็นขนาด ที่ครูต่ายตัด70เซนนะคะมันก็จะยาวกว่า แล้วก็วิธีจบเนี่ยเราก็ แค่ตัดปลายให้เท่ากันก็จบตามนี้ก็ได้หรือว่ารวบแล้วก็เอามาผูกกันแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราลองทำต่ออีกสักรอบนึงนะคะ อันนี้เป็นเส้นแกนนะคะจับด้วยมือขวาแล้วก็เส้นพันมือซ้าย เนี่ยค่ะแล้วก็มาวางเส้นแกนอยู่ข้างบนนะคะเนี่ยเส้นแกนอยู่ข้างบนเส้นพันอยู่ข้างล่างแล้วตลบขึ้นมาเอาปลายสอดในวงกลม ก็ลูดขึ้น อันนี้เราก็ดูให้ริมตรงนี้มัน เสมอกันนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันถ้าดึงตึงไปมันก็จะคอดครั้งแรกแล้วนะคะครั้งที่สองนะคะ เนี่ยค่ะก็เอา เส้นพันเนี่ยวางข้างบนแล้วก็สอดปลายเข้าไปตรงกลาง แล้วก็ลูดขึ้นไป อันนี้ก็เส้นถัดมา เส้นพันอยู่ข้างล่างนะคะ พาดขึ้นมาข้างบนแล้วสอดปลายลงไปในวงกลม แล้วก็ ดึงขึ้นไป ครั้งแรกอันนี้ครั้งที่สอง มันอยู่ข้างล่างนะคะแต่เอามาพาดข้างบนแล้วก็สอดปลายพาดข้างบนเส้นแกน นะคะอันนี้เราก็ต้องดึงให้เส้นแกนเราเข้าไปอยู่ใต้เส้นที่พันนะคะเส้นถัดมาเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง เรามันอยู่ข้างล่างนะคะ ข้างล่างเส้นแกนเห็นไหมคะ เราก็มือจับเอาไว้ แล้วเราก็พาดปลายมันเพื่อที่จะมาสอดในวงกลม เนี่ยค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นไป ขยับปมให้ชิดเพื่อน ก็เหมือนเดิมค่ะ อันนี้มันอยู่ข้างล่าง เราก็พาดขึ้นมาให้มันอยู่ข้างบนเส้นแกน แล้วก็สอดเข้าไปในวงกลม อันนี้เส้นแกนเราก็พยายามเฉียงๆมาหน่อยค่ะ เดี๋ยวมันจะ หลุด ต่อไปก็เช่นกัน เนี่ยนะคะ อยู่ข้างล่าง พาดมาบนเส้นแกน แล้วก็สอดปลายลงไป ในวงกลม อีกครั้งหนึ่ง อยู่ข้างล่างก็พาดบนเส้นแกนแล้วก็สอดปลาย แบบนี้ เส้นสุดท้าย นะคะ สองครั้ง อันนี้ครั้งที่สอง เนี่ยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ มันก็จะปมก็จะเฉียงลงมาแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็การสลับสีเนี่ยมันก็จะไล่ เห็นไหมคะว่าเส้นแกนตรงนี้จะโผล่มานิดนึง ก็คือสีเนี่ยโผล่มานิดนึง เราก็ดันให้มันชิดเข้าไป เนี่ยค่ะ อันนี้เราได้3แถวแล้วนะคะ เราก็ทำไปจนกระทั่งเราได้ความยาวตามที่ต้องการนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เส้นแกน ก็คือซ้ายสุดจับด้วยมือขวา แล้วก็เอาเส้นพัน อยู่ข้างล่าง เอามาพันข้างบนแล้วสอดไปตรงกลาง ดึงปมขึ้นไป เช็คริมนิดนึงนะคะ ตรงนี้ ครั้งที่1อ่ะ ครั้งที่2ดึงขึ้นไป เส้นถัดมา เอามาพาดบนเส้นแกน แล้วก็สอดลงไปในวงกลม มาพาดบนเส้นแกน แล้วก็สอดลงไป ในวงกลม นี้เราก็ดึงให้ชิดนิดหนึ่ง เอามาพาดบนเส้นแกน แล้วก็สอดลงไปในวงกลม ดึงครั้งที่1 อันนี้ครั้งที่2เนี่ยค่ะ เอามาพาด แล้วก็สอดลงไปในวงกลม เอามาพาด แล้วก็สอดลงไปในวงกลม เสร็จแล้ว อันนี้ก็สุดท้าย อันนี้เราเช็คริมมันนิดนึง ให้มันตรงๆ อันนี้มันเหมือนมันหย่อนไปนิดนึง แต่ก็โอเคไม่เป็นไรค่ะ ไม่ได้ซีเรียสมาก มันก็ยังสวยอยู่ รอบหนึ่งแล้วนะคะ รอบที่2 เนี่ยค่ะ แค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งได้ความยาวที่ต้องการค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ครูต่ายก็ถักมาจนกระทั่งเกือบที่จะหมดความยาวของเส้นเชือกเลยนะคะ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็มาตัดแต่งปลายค่ะ ถ้าเราจะไม่ทำอะไรเลย เราก็ถักมาจนเหลือสั้นๆ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะผูกปมแบบนี้หรือว่าใส่ลูกปัดเนี่ยค่ะ เราก็เหลือความยาวให้มันยาวนะคะ เราก็ผูก แบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ครูต่ายก็จะ เป็นแบบนี้เลย จะไม่ได้เอามาผูกรวบกันนะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยครูต่ายก็ตัดแบบ ตรง แต่อันนี้ครูต่ายจะลองตัดแบบเฉียงดู มันก็จะเก๋ไปอีกแบบหนึ่ง เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้พวงกุญแจ หรือของชำร่วยแจกในโอกาสต่างๆ สีสันก็อยู่ที่เราเลือกเลยนะคะ อันนี้เป็นของแถมนะคะ เมื่อเราใช้ด้ายเส้นเล็กลงนะคะ ลายมันก็จะละเอียดขึ้นเห็นไหมคะ แต่ว่ามันก็จะต้องใช้เวลาทำนานขึ้น อันนี้ครูต่ายใช้ด้ายคอตตอนขนาด4พลายนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยครูต่ายใช้ทั้งหมด 8 คู่นะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 7 คู่ค่ะ 7 คู่นะคะ ความยาว 70 เซน แล้วก็เอามาพับครึ่ง พอถักไปได้เท่านี้เนี่ย พอมันเหลือชายเยอะ ครูต่ายก็ไม่อยากที่จะตัดทิ้ง ก็เลยเอามาร้อยลูกปัดค่ะ ทีนี้ ลูกปัดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ครูต่ายก็เหลือ2เส้นที่จะทำให้ดูนะคะ เมื่อเราเหลือปลายยาวแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องผูกปมแบบนี้เอาไว้ก่อน ผูกปกติเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทีนี้พอผูกปมแล้วเนี่ย เราอยากให้ตำแหน่งปมอยู่ตรงไหน เราก็เอาเข็มจิ้มเอาไว้ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ร้อยลูกปัด 1 เม็ดหรือ 2 เม็ดก็ได้ แต่ว่าของครูต่ายเหลือปลายยาว ครูต่ายก็ จะร้อยทั้งหมด2 เม็ดเลย ซึ่ง ถ้า 2 เม็ดเนี่ย มันก็จะต้อง ทำแบบนี้ค่ะ 2 รอบ ก็พอเสร็จแล้วเราก็ผูก ไม่จำเป็นจะที่ปมมันจะต้องเท่ากันหมดก็ได้นะคะ เนี่ยพอผูกเสร็จแล้วก็ ต้องร้อยเข็มอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะร้อยลูกปัด ลูกปัดแบบไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าครูต่ายมีลูกปัดไม้แบบนี้ ก็เลยใช้ อันนี้เป็น optional นะคะ ก็คือว่าเป็นของแถมเป็นตัวเลือกค่ะ ครูต่ายคิดว่าอันนี้ จะไม่เหมาะกับการทำเป็นพวงกุญแจ เพราะมันจะมีตุ้งติ้งแต่ว่าเอาไปประดับกระเป๋าได้ค่ะ เอาไปห้อยกระเป๋าสวยๆได้ นะอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งเส้น เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกเส้นหนึ่งนะคะ ชัดๆนะคะ เราก็ผูกปม แล้วเราอยากให้ปมมาอยู่ตรงไหน เราก็เอาอะไรแหลมๆจิ้มเอาไว้ แบบนี้ ทีนี้เข็มเนี่ยเราต้องใช้อยู่แล้ว เราก็ใช้เข็ม ก็เท่ากับว่าถ้าจะทำแบบนี้มันมีอุปกรณ์เพิ่มมา2อย่างก็คือเข็มแล้วก็ ลูกปัด เนี่ยนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ผูก อีก ครั้งหนึ่งผูกธรรมดานี่เลยค่ะเนี่ย แล้วก็ร้อยลูกปัดอีกเม็ดหนึ่ง แล้วก็ผูกปลาย ผูกปลาย เสร็จแล้วค่ะเนี่ยแต่ว่ามันน่ารักดี เอาไปทำต่างหูก็ได้นะคะ แล้วเราก็เล็มปลาย ให้เท่ากัน เนี่ยค่ะ มันดูโบฮีเมียนดีนะคะ น่ารักไหม อันนี้เราแจกผู้ชายก็ได้นะคะ เนี่ยเปลี่ยนสีให้สีเข้มๆหน่อยก็แจกคุณผู้ชายได้ ส่วนอันนี้เนี่ยเราก็ไปห้อยกระเป๋าได้ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ